ทั้งด้านข้างนะครับเป็นพญานาคคชปักษา ร่วมนำขบวนด้านหน้าเพื่อ นำขบวนเทียนพรรษาของอำเภอเดชอุดมมาร่วมงานประเพณีวันเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2567เนาะพี่น้องเนาะ โดยความยิ่งใหญ่อลังการนะพี่น้องทุกปีนะครับอำเภอเดชอุดมของเรา แต่สมัยก่อนคุณมีเทียนหอมเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ แห่เทียนพรรษาวันที่2นะครับ เมื่อนี้ก็เป็นวันที่21นะครับ ขบวนที่กำลังเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นขบวนของโรงเรียนเดชอุดมนะครับ เป็นขบวนที่6นะครับ สำหรับโรงเรียนเดชอุดมนะครับ เป็นการแห่วันที่2นะครับ จะใช้ประเภทดนตรีเป็นดนตรีสดกลองยาวนะครับพี่น้อง จุดที่แสดงท่านกำลังเห็นอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ เป็นจุดแสดงที่4นะครับ ผมจะถ่ายในจุดที่5นะครับ ปีนี้ค่อนข้างขบวนค่อนข้างปล่อยเร็วนะครับพี่น้อง แป๊บเดียว6ขบวนแล้วครับ ใช้เวลา ตอนนี้10โมงครับ เปิด8โมงครึ่งเฮ้ยเปิด9โมงนะครับ เดี๋ยวอดใจรอสักครู่ครับ ท่านจะได้ชมนะครับ ครับมาแล้วนะครับ เคลื่อนขบวนมาจากจุดที่4แล้วครับพี่น้อง โรงเรียนเดชอุดมนะครับ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่นะครับ ใช้ปีนี้ใช้ดนตรีสด นะครับกลองยาวแห่นะครับ เป็นดนตรีสดของ โรงเรียนเดชอุดมเองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยต้นเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ของอำเภอเดชอุดมนะครับ ครับสำหรับชื่อชุดการแสดงของโรงเรียนเดชอุดมปีนี้นะครับ ก็คือ เดชอุดมยนต์สี่แสงนะครับ เมืองอุบลนะครับ เป็นเมืองสี่แสงนะครับพี่น้อง ข้างหลังก็จะเป็นการขบวนลำเซิงแล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปจุดที่5เลยนะครับ นี่ครับ
เมืองอุบลคนได้ยนชื่นชมทั่วลากระบี่แห่เทียนงามตา มีฉายาเมืองดอกบัวบานแผ่นดินอีสานมีลูกหลานสืบสานกันมาแห่เทียนปีนี้สมสารพวกเราได้มาร่วมรักษาไว้จากใจลูกหลานเดชอุดม เพื่อให้ทุกคน
ถ้ากล้องฝั่งนี้ต้องกันถอยอีกนะครับถอยอีกนะครับให้ขบวนเดินได้นะครับ
ชื่นชมผล งาน
เดชอุดมยนต์สีแสงพี่น้องเนาะ
ช่วงให้เดชอุดมยนต์สีแสงครับพี่น้องครับ ร่วมสนุกกันเด้อ
แสงคือแสงแรกที่เป็นโลกจากจังหวัดอุบลราชธานีของพระอาทิตย์เป็นดวงไฟ ในสยามที่พาชนะไปนะครับก็คือแสงที่หนึ่งนะครับแสงที่สอง ก็คือแสง
เที่ยวสยาม
นะครับ เกจิอาจารย์หลายท่านนะครับว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่เสา
งาม งาม คนเมือง
และก็หลวงปู่ชานะครับก็คือแสงธรรมนะครับส่วนแสงที่สามก็คือแสงเทียนนะครับดังที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ล่ะนะครับจังหวัดอุบลราชธานีก็ถือว่า เป็นเมืองที่ก่อกำเนิดถือว่าเป็นเมืองหลักของงานประเทศเป็นที่มาของสื่อสุดการแสดงเดชอุดมยนต์สีแสงนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณผู้บริหารหน่วยงานผู้อำนวยการโรงเรียนเดชอุดมนะครับว่าจะเป็นท่านสารเกียรติแม่สาแน่ครบรถปล่อยง่ายสบายครบรถนะครับประกอบกับคำร้องทำนอง ให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของแนวอุบลนะครับแนวอุบลถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ขึ้นชื่อในจังหวัดอุบลราชธานีในปีนี้นะครับเข้ามาแนวอุบลนะครับเนาะเนื้อหาการแสดงการเล่าถึงถ้ำทั้งสี่แสงแห่งเมืองดอกบัวรูปแบบการแสดงก็คือนาฏศิลป์พื้นเมือง อีสานร่วมสมัย ที่ประยุกต์และการบูรณาการความสวยงามระหว่างความเป็นประเพณีดั้งเดิมกับวัฒนธรรมร่วมสมัยที่พัฒนาตามกาลเวลา ในแนวทางส่วนเที่ยวประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขออย่าหลังเสร็จนะครับเด้อ ขออย่าหลังเสร็จนะครับเด้อ ในประตูครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 72 พรรษาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงเดชอุดมยนต์สีแสงครับ ร่วมสนุกด้วยกันครับรอบสุดท้ายครับพี่น้องครับร่วมฟ้อนน้ำกันเด้อ
ฟ้อนได้ค่ะพี่น้องคะนะคะหย่อนใส่จังหวะกลองยาวเพิ่นม่วนหลายเนาะมื้อนี้นะคะ
กับลูกๆและหลานเดชอุดมครับ
ยิ้มเข้าไว้ลูกหลานยิ้มเข้าไว้ ใกล้สิเศร้ามีแห้งแล้วล่ะมื้อนี้
เบิ่งจากสองข้างทางนะคะพี่น้องของเฮามาให้กำลังใจลูกหลานชาวอำเภอเดชอุดมหลายหลายในมื้อนี้ค่ะยิ้มจะลูกยิ้มงามๆให้เพิ่นนะคะ พี่น้องของเฮา มาถ่านะคะมายืนถ่าอยู่นี่ตั้งแต่เช้านะคะเพื่อที่จะเบิ่ง ขบวนแห่เทียนพรรษา ขบวนนางรำงามๆนะคะ
ชาวอำเภอเดชอุดมนะครับที่ได้ร่วมกัน อกแรงร่วมใจในการสร้างต้นเทียนขึ้นมานะครับ เป็นที่ภาคภูมิใจอย่างที่สุดนะครับก็เลยนำขบวนนะครับนำขบวนมาประกอบนะครับ เพื่อไหว้สมเกียรติของต้นเทียนสมกับการร่วมแรงร่วมใจของชาวอำเภอเดชนะครับหากว่านะครับคร่าวๆว่าต้นเทียนของอำเภอเดชนะครับกำลังเป็นที่3,000กว่าบาทนะครับเนาะ แต่พอบอกมากกับว่าของหน่อยที่พี่น้อง
2 ล้านบาทค่ะพี่วิสุค่ะ
แต่ 2,000 นี่แต่นี่ก็จักสิหาได้หรือบ่นะครับปี67นี่นะครับเนาะ
พี่สุเกรียงไกร
อันนี้2 ล้านนะครับเนาะ
เพิ่นมาเที่ยวนะคะจากอำเภอเดชอุดมค่ะเดินทางมาไกล นำขบวนนางรำจากโรงเรียนเดชอุดมจำนวนกว่า100ชีวิตค่ะ มาร่วมแห่ในงานประเพณีเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีของเราปีนี้ค่ะ
ร้อยชีวิต ร้อยชีวิตนี่มีแต่ตัวจริงนี่พี่น้องเพราะท่านได้มีตัวสำรองนี่ใส่งานเบิดเลยนะครับ คมมาสั่น ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นระยะห่าง distancing นะครับ distancing นะครับอาจารย์จ๊ะ ก็จื้อได้แต่คำเดียวนะครับ distancing นะครับบ่ต้องใกล้เพิ่นหลายก็ได้นะครับ แต่ว่าพิธีกรนี่ก็จะใกล้อยู่เด้เนาะ น้องๆผู้จบๆงามๆแต่ว่าจะไปใกล้เพิ่นคักนะครับ เพิ่นสิวาดมือออกมาบ่สวงนะบ่สวง อาจจะไปส่วนโทรศัพท์ตกก็จักเสียจังไดเนาะครับเนาะ เก็บภาพสวยๆไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอีกพี่หน้าพุ่นเด้ สิได้มาเบิ่ง
365 มื้อ
365 มื้อนะครับ
ค่ะจะมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นว่าไผว่าเมืองอีสานห่างยังจูงแขนขึ้นมาเบิ่ง เสียงพิณเสียงแคนดังจนจนวัฒนธรรมยังจมอยู่ แล้วมันสิห่างได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ
ขบวนเดชอุดมบ่ได้ลำแต่นางรำเด้อจ้า กลองยาวก็มาแห่ขบวนนำ แล้วมันสิว่าคุณย่ามาสูงแท้แดกแดกเจ้าขี่คอกัน
ซ่อนลูกชายเพิ่น อยากให้ลูกชายขี่ข้อ บ่ได้เด้พี่น้องอันนี้ไปขี่ข้อนี่ขี่ข้อตกเสียงตกสากตัวดังคักๆเนาะ
อาจารย์จ๋าเพิ่นบอกว่าจุดหาบ่มีคนเบิ่ง สิย่างเข้าไปก็ยังบ่ได้ล่ะค่ะ เพิ่นเรียกเพิ่นเข้าไปค่ะ มาหลายๆพี่น้องมาให้เพิ่นเห็นว่าจุดหาบักหลายหนึ่งปีหน้าอย่าอยู่เข้าไปเด้อว่าซั่นมาเห็นหน้าคุณจ๋าเด้อจ้า
บ่มีผู้เว Speak English ให้ฟังนี่นะครับสิมีแต่ภาษาอีสานจ่อยจ่อยกับภาษาไทยกลางอยู่นี่เนาะ แต่แค่ฟังนี่คือจังผมนี่ฟังบ่รู้เรื่องแห้งมากเด้ ทุกมื้อนี่ผมมักฟังแนวบ่ค่อยรู้เรื่อง ฟังแต่แนวรู้เรื่องนะผมหวยนะ ค่อยแปลเอานะครับ ซึ่งทุกๆปีนะครับทางจังหวัดเพิ่นก็ได้กำหนด ว่าการให้ข้อมูลนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งงานแห่เทียนก็สิมีทั้งภาษาไทย ภาษาอีสานและภาษาอังกฤษนะครับเราต้องขอขอบคุณทางท่านอาจารย์จ๋านะครับจากโรงเรียนได้ก็อาจารย์
ค่ะ โรงเรียนปทุมราชศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เพื่อนบ้านเรานี่เองนะคะ ช่วยราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เอาพี่น้องแห้งนะคะขอให้ ยาว
เอาคักๆเลยลูกหลานเอาคักๆเลย
หลับตาเลยจ้าบาดนี้
ผู้ใดใส่นี่ว่าหาความได้ เกิดเป็นเศร้าแข็งแล้วมันขาดไปเลยเนาะ
เอาฟ้อนน้ำกันนะคะพี่น้องฟ้อนน้ำกันกับคุณคำถามนะคะแล้วก็หัวมือกันนี้นะคะ
น้องหลาก็บ่สวมนะครับเพราะว่า
ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนแล้วอยากเหงาใส่ไหมคะพี่สุคะ ยกโปกเหยียบก็เป็นทาล่ำได้ โอ้จ้ะ ไปพี่น้องเซาแลค่ะ
เป็นหยังเนาะเพิ่นจังว่าเศร้าแหล่มาใส่เบิ่งกันนั่งร้องนั่งรำกันคือจังบ่ค่อยมีผู้ใดแหล่ใส่เลย
ไฟแน่ค่ะแดดว่าสันสีแดงอีหลี มื้อนี้อากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ
ขอขอบคุณนะครับทางท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับซึ่งท่าน ส่วนนะครับที่สารคาม มาจนฮอดมื้อนี้นะครับ